สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะจ้ามื้อนี้กะมาเจอกันกับแมวคือเก่าเนาะจ้ะ จ้ามื้อนี้แมวสิไป ร้านขายจักรยานเนาะจ้ะอยู่เบอร์ลินเนาะ จ้ะสิไปเบิ่งจักรยานกัน กะ แมวว่าสิซื้อจักรยานเนาะจ้ะแต่ว่า ยังบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าไอ้ ร้านจักรยานของเขาเจ้ามีแบบใดเป็นจังใดแน่เนาะจ้ะ ไปจ้ะไปเบิ่งกัน เป็นไอ้ร้านขายเป็นหม่องขายจักรยานโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะ สิมีทุกอย่างเกี่ยวกับไอ้ อันนี้เนาะอุปกรณ์ กีฬามีพวก เสื้อผ้าเนาะจ๊ะจักรยาน เกี่ยวกับสปอร์ตเนาะจ๊ะ เดี๋ยวแฟนแมวยางมาเบิ่ง ไปเบิ่งทางนี้ หลายเลยจ้ะ ที่แต่คันสวยๆ แต่ราคาแพงนะจ๊ะ แพงแพง นี่เนี่ย เบิ่งราคา คันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้านะจ๊ะ เบิ่งราคา 4,488 ยูโรนะจ๊ะโอ้ยเบิ่ง จักรยานไฟฟ้า เบิ่งเด็กน้อย พระเจ้า แฟนแมวเบิ่งสีแดง
Very simple.
แฟนบอกว่าเดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งจักรยานคันนี้ มันราคามันถือกว่าหมู่199 ยูโรนะจ๊ะ นี่เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเนาะนี่แบบนี้ มันบ่เป็นแบบเป็นยังไงก็เป็นโซกบ่เป็นไงแบบว่าเวลาตกหลุมมันเสีย อันนี้ได้เนาะ มันก็เลยถือ แบบเรียบๆแต่ว่ามีหยัง <laughs> เป็นราคาก็เลยถือ มีแต่คันแพงๆนะจ๊ะ มีแต่คันแพงๆแผ่นชะสี บอกแฟนมันว่าคันนี้ เป็นเรียบๆบ่มีหยัง คันนี้ราคา288 ยูโร บ่มีหยังเนาะจ้ะบ่มีตัวนี้แฟนอยากได้แบบที่มันเป็นโซกแบบนี้เนาะเวลาตกหลุมมันสิได้แบบ ยืดหยุ่นดีๆ งามอยู่แต่ว่า บ่แม่นที่เฮาอยากได้ คนหลายอยู่คือกันจ้ะ มีแต่คันสวยๆแต่ว่าแพง สีเหลืองก็สวย ลองแมวลองไปแล้วสองคัน ก็เลยมาเบิ่งคันนี้ คันนี้มันมีอันนี้นำเนาะอันที่แมวลองมันบ่มีตรงนี้เนาะเป็นโช้คตรงนี้ คันนี้ กะเกียร์ตั้ง21เกียร์เนาะจ้ะแฟนว่า สวยอยู่แต่ว่าราคาถ้าเทียบกับราคาอยู่ เดคาทลอนก็ แพงกว่านะจ๊ะเนี่ย สวยอยู่ ราคานี่ คันนี้เนาะ448ออย Try.
Yeah, you can try this.
เดี๋ยวแมวสิลองคันนี้ มันสิเป็นจังไดอันเพิ่นว่า21เกียร์ โอเค I will try. คันเมื่อกี้แมวลองไปนะจ๊ะ ก็ดีอยู่แต่ว่าจังไดดอก มักไอ้คันที่สองที่แมวลองมากกว่าเนาะ
Same brand, yeah.
แต่ว่าเบาะนะจ๊ะนี่เบาะแบบนี้ นั่งบ่ค่อยดี มันเจ็บตูดแล้วก็มันบ่ค่อยอยู่ตูด แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนาะนี่นี่นี่ ถ้าเบาะแบบเนี้ย แต่ว่ามันอยู่ตูดมากกว่าแล้วก็นุ่มกว่าเนาะ นุ่มกว่า หลายเนาะจ้ะนี่ให้เลือกหลายแต่ว่าถามว่าราคาก็แพงอยู่กันนะจ๊ะแพงถ้าเทียบกับหม่องอื่นเนาะถ้าเทียบกับตรงอื่นแล้ว เบิ่งอันเพิ่นมีอันนี้พร้อมเนาะจ้ะ อันนี้ไหม สำหรับอันเด็กน้อยเนาะจ้ะนี่ นี่สำหรับเด็กน้อย เออ เพิ่นมีหลายหลายอย่างเนาะจ้ะ หลายอย่างเนาะสิให้เบิ่ง พุ่นอ่ะแฟนแมวเราไปพุ่นแล้ว นี่ อันนี้ก็สำหรับของเด็กน้อยเนาะ น้อยๆ เห็น Yeah, look cool. <laughs> For the kid or not?
Yeah, it's Mädchen, but 26, you are Mädchen.
เออ yeah.
So what?
สำหรับเด็กน้อย แมวว่าใส่ได้บ่แมวผู้น้อยเนาะ อ๋อ yeah.
What do you think?
เนี่ย มันบอกว่าคันนี้เป็นจังไดงามอยู่ But I like it, they have some
Yeah, that's right. I like that as well.
งามเนาะจ้ะแต่ว่าแมวว่ามันบ่มีอันไอ้เอียงก็มีเบาะข้างหลังให้คนนั่งเนาะจ้ะแมวบ่มักแต่ว่างามอยู่ราคาก็โอเคอยู่ นี่ Yeah, it's too คนหลายเนาะ อันนี้เป็นฝั่งของเด็กน้อยนะจ๊ะนี่ จักรยานเด็กน้อย อันนี้จ้ะแมวออกมาทางไอ้จักรยานไฟฟ้าเนาะ เนี่ยจักรยานไฟฟ้า เห็นราคาแล้วตกใจเนาะจ้ะ3,590 ยูโรเลยจ้ะ3,590 ยูโรก็คูณเป็นเงินไทยนะจ๊ะประมาณ36 37ต่อบาทเนาะ ตอนนี้เนาะ 1,000เนาะจ้ะ 1,000แพง นึงคันนี้ตาฮักตาฮัก สวยเนาะจ้ะสวยสวย อันนี้แมวออกมาแล้วนะจ๊ะ ออกมาแล้ว สรุปแล้วบ่ได้จักคัน แมวรอแบบว่าเอาราคาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งก่อนเนาะจ้ะว่าเพราะว่าแมวไปเบิ่งมาหลายหม่องเนาะไปเบิ่งราคาแล้วก็เบิ่งว่ามันมีอีหยังให้แน่เนาะเราจังสิตัดสินใจอีกเทื่อนึงจ้ะว่าสิเลือกหม่องใดเนาะ จ้ะ กะแมวก็ฝากเนาะจ้ะคลิปวิดีโอนี้เนาะ ผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้เนาะจ้ะแมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง เพื่อสิเป็นกำลังใจให้ ที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ามื้อนี้แมวก็จะกลับแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ ขอบคุณค่ะ